ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่อะไรคะ
แม่ไม่ใช่ สะเมิง อำเภอสะเมิงค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่บนเขานะคะซึ่งทางขึ้นคือแบบไม่ไหวเลยอะ
ปวดฉี่เลย วันนี้เรามาทำอะไรคะ
ใคร วันนี้เราจะมาคาเฟ่กันนะคะพี่ซ่าอยากมา
คาเฟ่ ไม่ใช่อยากมาเหรอคะ
ทุกคนดูสิอันนี้คือสนามหญ้าของเขานะใหญ่มากเดี๋ยวเราจะมาวิ่งแปะแข่งกันนะคะใช่
<laughs>
เดี๋ยวตกน้ำ
ไปดูคาเฟ่กันค่ะ
ไปแล้วพี่นาลืมใส่ถุงเท้ามาพี่นาต้องใส่แบบนี้
อ๋อ เหมือนพี่จะเป็นใส่รองเท้าทำงานเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ใส่ถุงเท้า
โอเค
ชื่ออะไรนะคะ
อะไรนะคะ
Cypress Lane
ใส่ ทุกคนแล้วดู
ทางเข้าโหดร้ายนะคะ
ทางที่เราจะลงไปคาเฟ่คือมันชันมาก
ใช่ค่ะ คือทางเข้าค่อนข้างโหดร้ายนะคะ ทุกคนอย่ายอมแพ้
เราอาจจะมาผิดด้านก็ได้
<laughs>
ไม่จริงไม่จริงเพราะว่าเรามาตาม Google Map เราขี้โมมากเลยทุกคน
อืม
Google Map เราเป็นการแบบทดสอบความกล้าของคนขับ
ความคือตอนแรกตอนขึ้นมามันจะมีเสียงกูกูกักใช่ไหมแต่ตอนแรกอะที่มีเสียงกูกูกักแล้วมันจะมีเสียงหนึ่งที่มันดังมากจึ้งอะพี่นาคิดว่าอะไรรู้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่นาคิดว่ายางแตก
<laughs>
เนี่ยค่ะ จุดไฮไลท์คือ
อ๋อ
ตรงเนี้ยค่ะ ต่อแถวถ่ายรูปอะค่ะ
แค่นั้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ลงเขาได้
ยังไงคะ
<laughs> แค่นี้เองเหรอ อย่างนั้นไม่มาดีกว่านะคะมันดูน่ากลัว
<laughs> โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันข้างในเป็นยังไง
ใช่เราไปดูข้างในดีกว่า มองไม่เห็น
อ่ะบอกน้องๆกันดิ เออ ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายรูปตรงโซนข้างหน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเดิน
อา
เดี๋ยวไปดูรูปเดี๋ยว
ไปโซนตรงนู้นนะ
พี่สเวนจะทำให้ดู ตอนนี้เราก็
ทำได้ไหม
มา แนว
ได้
เป็นต้นสน
อันนี้จะเป็นที่ร้านคาเฟ่เขามีให้เรานะคะเอา
อ๋อมีให้
เดี๋ยวนะ
ไว้ถ่าย
ถ่ายรูปเดินไปค่ะ
นี่
วิ่งไปเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ อันนี้เขามีอันนี้ให้ด้วย <laughs> เอ้ยสวยค่ะ น่ารักค่ะ น่ารักค่ะ เปลี่ยนเป็นอันนี้ไหม อันนี้จะเห็นดอกไม้ อันนี้เรากำลังเดินไปไหนกันเหรอ
เดินไปบ้องค่ะ
อันนี้เราจะเป็นแบบ
เดินไปสุดนู่นเลยนี่
เดินไปหาคุณยายที่อยู่ในกลางป่า จะเจอหมาป่าไหม
อะไรเนี่ย ที่นายไม่ใช่เด็กๆแล้วนะมาเล่านิทานในวันเด็ก
ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ เนี่ยแหละก็สุดแค่นี้แหละ ไปค่ะน้องๆ
อยากให้ร่มกว่านี้ซะหน่อย
ไม่จำเป็นต้องเดินมานะคะ <laughs>
<laughs>
แต่ว่าอย่างน้อยถ้าทุกคนเดินมาเลเวลก็ complete นะคะ
คอมพิวยังคะ
complete ยังค่ะ
พีเธอ
เพราะว่าสุดตรงก็
รู้สึกว่าหลังเขา
ยอดเขาอะค่ะ
ด้านนู้นจะมีฝนแต่ฝั่งนี้คือแดด
ใช่คือแดดเลยแหละ
โล่แดดจ้ามาก
แดดจ้าคือแบบไม่รู้ว่าชีวิตเราจะได้เจอฝนอีกเมื่อไหร่นะ
ไป
ไป
แข่งวิ่งกันค่ะ
แข่งวิ่งกันนะคะ นี่เอาอันนี้ให้พี่เซเว่นกัน
ไปเลยค่ะหนึ่ง
แป๊บนึงอย่าพี่เซเว่นวิ่งได้ไหม
ค่ะ
พี่จะต้องวิ่งถ่ายรูปตามเราไง
แป๊บนึง อ่ะเอาอายุตอนนี้พี่เซเว่นขยับหน้ามาอีกนิดหน่อยโอเค
ค่ะ
3 2 1 go โดยยากบู
หันหลังมาหามานิดนึง อีกทีนึง
ไปค่ะ
หันหลังไว้ก่อน
สั่งอะไรมากินคะ
ตอนนี้นะคะเราสั่งอันนี้มากินนะคะเพราะว่าเราร้อนมากเราอยากได้แบบ
มันชื่ออะไร
ยูสุ ไม่ใช่เลมอนโซดาไม่ใช่ อะไรอะ ฮันนี่เลมอน
อืม
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพี่เจเวนจะขึ้นรูปให้นะคะปิ๊ง
ถ่ายมากี่รูปคะ
โอเค ถ่ายมาประมาณ270เอ้ย176ลูกอ่ะ
โอ้โห
พี่เจเวนอย่าเอารูปบองบองลงนะคะ
ได้ค่ะ ก็คือไม่ได้ลงเลยเพราะมีแต่รูปบองบอง
อ้าวไม่ได้จะลงแบบปื๊ดนะเป็นแบบอันนั้นต้องใช้เวลา2 นาทีนะคะ
โอ้2 นาทีเลยได้ค่ะโอเค
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ร้านกินข้าวเลยไปบ๊ายบาย